ช็อกวงการค่ะ หลังจากที่น้องเพลงพิมรดาค่ะ ได้ถือขันห้าขอขมาแม่แพรวกับแม่ยุ้ยเกิดอะไรขึ้นค่ะ ที่ผ่านมาน้องเพลงพิมรดาพูดตลอดว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะขออยู่กับแม่แพรวตลอดไปค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่น้องคะ ทำเอาหลายๆ คนช็อกมากๆ ค่ะ ที่เห็นน้องเพลงพิมรดาได้ถือขันห้าขอขมาแม่แพรวนะคะ จะไม่ไปต่อกับวงแพรวพราวแสงทองอีกต่อไป ฤดูกาลหน้านี้นะคะ น้องเพลงพิมรดาไม่ได้ไปต่อกับแพรวพราวแสงทองอีกแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะพี่น้องคะ ทางด้านน้องเพลงค่ะ ได้โพสต์ร่ายยาวเกิดอะไรขึ้น พี่ขายาสีสีอ่านตามโพสต์ของน้องเพลง ให้แฟนคลับ FC นะคะ ได้มาฟังทางด้านแนวความคิดของน้องเพลงพิมรดาว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ พี่น้องคะ น้องเพลงได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวค่ะ พี่น้องบอกว่า วันนี้น้องเพลงขอยกขันห้ามากราบลาแม่แพรวกับแม่ยุ้ย ฤดูกาลใหม่นี้น้องเพลงไม่ได้เดินสายไปกับวงแล้วนะคะ ระยะเวลา 2 ปีกับวงแพรวพราวแสงทอง วันนี้น้องเพลงขอยุติบทบาทการเป็นศิลปินของวงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บ้านหลังนี้เหมือนบ้านหลังที่สองของน้องเพลง ระยะเวลาที่ผ่านมามีเรื่องราวแห่งความทรงจำมากมายที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ทุกคนน่ารักกับน้องเพลงเสมอ น้องเพลงรักและผูกพันกับที่นี่ บ้านหลังนี้ให้ชีวิตใหม่และทุกๆ อย่างให้กับน้องเพลง ขอบคุณผู้มีพระคุณที่ให้โอกาสกับน้องเพลง ทั้งสามท่าน แม่แพรว พ่อบิ๊ก แม่ยุ้ย ที่หยิบยื่นโอกาสให้หนูได้มีวันนี้ หนูสำนึกเสมอ ไม่มีวันลืม ณ วันนี้ที่หนูตัดสินใจแบบนี้ เพราะหนูไม่อยากเป็นตัวถ่วง ไม่อยากให้แม่แพรวต้องมาคอยแก้ปัญหาให้กับดราม่าต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับหนู และสิ่งสำคัญก็คือ หนูอยากถอยออกมาเพื่อพัฒนาตัวเองใหม่ หนูยังไม่เก่ง เสียงยังไม่ดี ยังไม่เหมาะสม และดีพอที่จะอยู่ที่นี่ การตัดสินใจครั้งนี้ หนูอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจหลายคน สำหรับคนที่เข้าใจหนู หนูกราบขอโทษจากหัวใจ และอยากให้ทุกคนเข้าใจในการตัดสินใจของหนูในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณแม่หมีที่คอยดูแลหนูทุกช่วงเข้ามาใหม่ๆ นะคะ ขอบคุณครูเตอร์และพี่เอ ที่คอยดูแลน้องเพลงมาตลอด ขอบคุณพี่ๆ นักร้อง ที่พี่ๆ แดนเซอร์ อาจารย์นักดนตรีและทีมงานทุกๆ ฝ่าย ที่เคยช่วยเหลือน้องเพลงมานะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่ติดตามสนับสนุนน้องเพลง ขอบคุณแม่ฮักที่คอย support น้องเพลง ทุกๆเรื่องนะคะ ขอบคุณบ้านฮักที่คอยเคียงข้างน้องเพลงตลอดนะคะ ในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าน้องเพลงจะทำอะไรหรือจะไปอยู่ที่ไหน ช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องเพลงด้วยนะคะ สุดท้ายนี้น้องเพลงขอร้อง FC ของน้องเพลงนะคะ ถ้ารักหนูไม่ว่าหลังจากนี้จะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อะไรขึ้น ไม่ต้องไปตอบโต้อะไร และไม่กล่าวโทษผู้มีพระคุณของหนู ไปในทางที่ไม่ดีเด็ดขาดนะคะ หนูขอร้องจริงๆจากใจค่ะ แม่แพรวกับหนูเข้าใจกันดี และหนูยังรักเคารพเสมอค่ะ โอ้โห พี่น้องคะ ถือว่าน้องเพลงพิมรดาได้ออกมาร่ายยาวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าทางด้านน้องเพลงก็บอกว่าไม่อยากเป็นตัวถ่วงทำให้แม่แพรวคอยแก้ปัญหาต่างๆให้กับน้องเพลง เรื่องนี้นะคะกะมีคนเขามาวิพากษ์วิจารณ์ การที่น้องเพลงพิมรดาได้ออกจากวงของแพรวพราวแสงทองในครั้งนี้ มีเงื่อนงำอะไรไหม มีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรไหม ต่างๆ นานาของคนนะคะ พี่น้องคะที่เขามาหลากหลายความคิด แต่ทางด้านน้องเพลงพิมรดาได้ออกมากราบขอร้อง อย่ามองคนที่มีพระคุณก็คือทางด้านแม่แพรวแม่ยุ้ย อย่ามองคนที่เคยมีพระคุณของหนูแบบบ่ดีนะคะ เพิ่นออกมาขอร้องแบบนั้นทางด้านน้องเพลงนะคะ แล้วสำหรับน้องเพลงกับแม่แพรวเพิ่นเข้าใจกันดีทุกๆอย่างว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการไหมช็อกสิคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเพลงพิรดาก็เป็นศิลปินตัวหลักในวงแพรวพราวแสงทอง แล้วจู่ๆก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ไม่ไปต่อกับวงแพรวพราวแสงทอง ต้องมีอะไรอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างแน่นอน อันนี้คือกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ต้องมาแน่นอนพี่น้องคะใดๆแล้วทางด้านน้องเพลงก็ออกมาขอร้อง อย่าไปมองผู้ที่มีพระคุณของน้องเพลงแบบไปแนวทางบ่ดีว่าซั่นพี่น้อง แล้วสำหรับน้องเพลงพิมรดานะคะ หลังจากที่น้องได้มา ประกาศอำลาวงแพรวพราวแสงทอง ก็มีแฟนคลับ FC นะคะ คนที่สนับสนุนที่คอย support น้องเพลงนะคะบว่าที่ผ่านมาแฟนคลับ FC ของน้องเพลงพิมรดาคือเยอะมากๆ พี่น้องก็เห็น น้องเพลงพิมรดามีทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้ เพราะบ้านหลังนี้พี่น้องคะน้องกสิสำนึกในบุญคุณอยู่นั่นแหละพี่น้องคะแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเฮาบ่ฮู้ว่ามีอีหยังดอกพี่น้องคะอย่าไปตีตนไปก้อนไข่หรือว่าไปวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานาจบก็คือจบให้เคารพในการตัดสินใจของแต่ละคนนะคะ พี่น้องคะยายสิเชื่อมั่นว่า เรื่องนี้ต้องมีทีมาและก็มีทีไปอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับ FC นะคะ เข้ามาให้กำลังใจน้องเพลงนะคะ บอกว่าขอให้โชคดีนะ สิ่งที่หนูตั้งใจว่าจะไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนั้น คือเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆนะคะ พี่น้อง แล้วสำหรับบอสตั้มนะคะ พี่น้องคะเพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทางด้านแม่แพรวนะคะ ยังออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของลูกสาวอีกนะคะ บอกว่ารักและคิดถึงหนูเสมอนะลูกนะคะ พี่น้องหลายๆคนพี่น้องคะเคารพการตัดสินใจของหนูที่ผ่านมาหนูเก่งมากเลยลูก อดทนกระแสต่างๆ นานามาได้ถือว่าเก่งสุดๆ ที่สุดค่ะสำหรับน้องเพลงคือน้องเก่งจริงๆ แล้วก็ผ่านดราม่ามาอย่างหนักหน่วงพี่น้องสำหรับน้องเพลงนะคะ ขอให้หนูประสบความสำเร็จมุ่งดังมุ่งหมายเติบโตขึ้นและโชคดีทุกเส้นทางนะคะ รักคิดถึงเสมอนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเพลง เก่งอยู่แล้วสู้ๆนะคะลูกจริงน้องเพลงเขามีความสามารถอยู่แล้วพี่น้อง จะไปอยู่ที่ไหนจะไปทำอะไรก็ติดตามน้องเพลงเสมอจ้า ขอให้ชีวิตน้องเพลง ประสบผลสำเร็จรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าต่อไปนะลูก ดีแล้วคนที่ไม่ลืมบุญคุณ ผู้มีพระคุณย่อมเจริญในภายภาคหน้า ที่สุดค่ะ แม่ยุ้ยก็เข้ามาค่ะ บอกว่าโชคดีนะลูกรักเสมอ อันนี้คือทางด้านผู้จัดการยุ้ยหรือนิลุยของเรานะคะกะเข้ามาพี่น้องคะอ่านแล้วเป็นรู้สึกตื่นเป็นรู้สึกตันๆพี่น้องเป็นแบบคิดถึงน้องเพลงนะ แต่ไม่ว่าน้องเพลงจะไปอยู่ที่ไหนนะคะกับเป็นกำลังแรงใจให้น้องคือเก่าเพราะว่าระยะเวลา2 ปีที่น้องเพลงพิมรดา อยู่กับวงแม่แพรวมาน้องไม่เคยมีปัญหาอะไรนะคะ มีแต่กระแสดราม่าที่คน ที่ไม่ชอบและคนที่คิดลบกับน้องเท่านั้น ส่วนตัวน้องเพลงกับวงกับแม่แพรวกับแม่ยุ้ยคือไม่เคยมีประวัติอะไร ไม่เคยมีอะไรด่างพร้อยนะคะ สุดท้ายนี้กะขออวยพรให้น้องเพลงพิมรดา ไม่ว่าน้องจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าน้องจะไปทำอะไรกะเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ คอยติดตามนะคะ ติดตามเรื่องเล่าวทำข่าวตลอดค่ะสำหรับช่องยายสิทแปดหลอดกะขอให้น้องเพลงพิมรดาเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ